สวัสดีครับ The Gadget นะครับ วันนี้กลับมาพบกันใหม่อีกแล้วนะครับ กับเจ้า Samsung Galaxy Watch สี่ นะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ เราจะมาโชว์เรื่องของ notification นะครับ notification หรือการแจ้งเตือนเนี่ย ก็ถือว่าเป็นบทบาทสำคัญของคนที่มี Smart Watch แล้วก็หวังว่ามันจะใช้ในการ response ในการตอบโจทย์ การทำงานหรือว่าเรื่องของส่วนตัวได้ดียิ่งขึ้นไปกว่ามือถือ เพราะว่ามันอยู่ที่ข้อมือเรานะครับ เมื่อเราใส่ที่ข้อมือเนี่ยถ้าเกิดมีการสั่นหรือว่ามีการโทรเข้าเนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนใช่ไหมครับ ซึ่งอ่าต้องบอกว่าคนสมัยนี้เนี่ยก็ไม่อยากจะล้วงไปหยิบมือถือเนาะถ้าอยู่บนโต๊ะทำงานก็ไม่ต้องมาหยิบมาให้แบบเรียกว่ายังไงดีนะไม่ให้คนสังเกตมากเพราะนั้นการอยู่ที่หน้าหน้าจอตัวนาฬิกาก็ดูค่อนข้างจะเป็นส่วนตัวมากกว่า หรือว่าดูไม่เป็นทางการมากเกินไปนะครับดูค่อนข้างจะ relax มากกว่าเนาะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่หลายๆคน concern นะครับผมก็เลยมาทำคลิปให้นะครับโดยคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปของเรื่องของการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆนะครับที่อยู่บนหน้าปัดนะครับที่เจ้าตัวนี้สามารถทำได้นะอันแรกก่อนเลยนะครับก็ถ้าเกิด notification ถ้าเกิดปกติเนี่ยนาฬิกานะครับเราปัดไปทางซ้ายไปขวานะเนี่ยอันนี้ก็จะมีเรื่อง โอ ที พี อะไรพวกนี้อันนี้คือของวันนี้เนาะผมเคลียร์ไปปุ๊บมันก็จะออกกันหมดเลยนะครับแต่มันจะมีความต่างนิดนึงนะครับสมมติว่า notification เนี่ยครับตอนนี้ผมเคลียร์แล้วเนาะเคลียร์ก็จะหายนะแต่ว่าถ้าตัวไหนที่เรายังไม่เคลียร์หรือยังไม่อ่านในนี้นะครับอ่ามันจะโชว์ในมือถือด้วยนะครับการที่เราเปิดในมือถือเท่ากับเราเคลียร์ไปแล้วในตัวแต่ถ้าเกิดเราไม่เปิดในมือถือเช่น เอส เอ็ม เอส เนี่ยผมก็เป็นโรคที่ไม่ค่อยอ่านหรือว่า ไลน์ อย่างเงี้ยผมไม่ค่อยอ่านเพราะฉะนั้นผมก็เรียกว่ายังไงดีถ้าไม่อ่านในเนี้ยมันก็จะคาอยู่ในนี้เนาะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าตอบในนี้ไปแล้วมันก็ยังเรียกว่าโชว์อยู่เหมือนกันเพื่อให้เรารู้แต่ถ้าเกิดเรากดเคลียร์หรือกดอ่านในมือถือแล้วก็ถือว่าจบกันไปนะครับแอปแรกเนี่ยครับที่จะให้ดูเลยเนี่ยผมจะ insert วิดีโอขึ้นมานะครับเป็น Instagram นะครับ Instagram เนี่ยครับก็เป็นแอปหนึ่งที่ได้รับความนิยมกันพอสมควรนะครับโดย Instagram เนี่ยเราสามารถที่จะเรียกเรียกว่าได้รับการแจ้งเตือนมาครับในแอปพลิเคชันนะซึ่งเราสามารถเปิดแจ้งเตือนใน Galaxy Wearable ได้อยู่แล้วนะครับโดยคลิปแรกเลยครับผมก็จะพูดนะครับซึ่งการพูดเนี่ยมันก็จะเรียกว่าจับตัวเสียงเรานะครับเดี๋ยวลองฟังดูครับถึงบ้านแล้วนะเธอ โอเคครับก็พอฟังแล้วเป็นไงบ้างครับการตรวจจับเสียงถึงแม้ว่าเสียงผมอยู่ในรถจะขุ่นๆนิดนึงนะอันนี้ผมบอกว่าถึงบ้านแล้วนะเธออ่าอีกคำนึงก็เร็วจังเลยนะครับก็ตามภาพนี้เลยเร็วจังเลยเนี่ยก็เป็นภาพภาพนิ่งเนาะที่ผมถ่ายไว้ซึ่งการจับคำค่อนข้างจะเร็วมากแต่เมื่อถ้าเกิดสมมติว่าเราบอกว่าเอ้ยเขาพิมพ์ผิดทำยังไงล่ะเราก็สามารถที่จะเปิดเป็นคีย์บอร์ด full size ไม่ว่าจะเป็นไทยหรืออังกฤษขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับก็มาทำได้เนาะส่วนถ้าเราตอบไปแล้ว Instagram จะเป็นยังไงนะครับ Instagram ก็จะขึ้นว่าเนี่ยว่าเราพิมพ์ไปแล้วนะก็อยู่ข้างบนนะครับเป็นภาพต่อไปเนาะส่วน Channel ในการตอบมีอะไรบ้างก็ของเขาจะมีตัว ไมโครโฟนก็คือการพูดตอบนะครับ ไม่ว่าไทยอังกฤษได้ทั้งคู่เลย จะเป็นลากนิ้วนะครับก็ก็อันนี้อยู่ในเป็น Google Gboard นะ ถึงจะมีต้องลงลงเพิ่มนะครับ ลงในมือถือแล้วก็ allow ให้มันอยู่ใน phone ด้วยนะครับ ก็ลากนิ้วเหมือนกับว่าคุณวาดนิ้วเหมือน S Pen นะครับอ่า emoji ก็ทำได้เหมือนกัน หรือว่า keyboard full size หรือว่าอีกอันนึงอันสุดท้ายคือสั่งให้เด้งเข้ามาที่มือถือแล้วก็เปิด on your phone นะครับ แล้วก็ประมาณนี้เลยนะครับ พอเข้ามาดูเนี่ยก็เวลาแจ้งเตือนมันก็จะเป็นแบบ message อันเดียวเนาะ แต่เมื่อเราตอบไปเนี่ยมันจะเรียกว่ายังไงดี เรียกว่ามันใช้คล้ายมือถือ Android ทั่วไป สมมติว่ามี IG แจ้งเตือนมาใช่ไหมครับ แล้วกด reply ตรงบาร์เลยอะแล้วพิมพ์เลยอะมันจะขึ้นซ้อนกันนึกออกเนาะ เพราะนั้นการซ้อนในตัวนาฬิกาก็จะเป็นซ้อนแบบเดียวกัน คือมันเป็นระดับการแจ้งเตือน มันไม่ใช่แจ้งเตือนในแอปนะครับ โอเค ประมาณนี้เลยครับ ก็ถ้ามีอะไรขึ้นมาเนี่ย อย่างของผมตั้งว่าตัวแชทส่วนตัวของผมเนี่ยเนาะ ก็ถ้ามีการแจ้งเตือนอะไรมันก็จะขึ้นมาเหมือนกันเลย ต่อมาก็จะเป็นแอปที่เรียกว่าแอปตัว Phone นะครับ ซึ่ง Phone เนี่ยก็ถือว่าใช้เยอะนะครับ ในหลาย ๆ ครั้งที่ผมไม่สะดวกในการหยิบมือถือมา เพราะว่านาฬิกากับมือถือก็ต้องอยู่ในตัวเราอยู่แล้วใช่ไหม เราก็กดโทรนะครับผ่านตัวนาฬิกาได้เลย แต่ว่าความยากนิดนึงนะครับ ความยากนะ คือผมใช้มือถือสองซิม แล้วผมสั่งให้ถามตลอดว่าออกซิมไหน เพราะฉะนั้นปัญหานี้จะเกิดขึ้นทันทีเลยนะ มันจะมันจะไม่ได้แน่นอน เพราะว่ามันมันไม่มีสิทธิ์ในการถามในตัวนาฬิกาเขาไม่ได้ทำมาเพื่อสิ่งนี้นะครับ เพราะว่าเป็น global version เขาไม่ได้คิดเผื่อนี้ แต่ถ้าเกิดให้แก้ปัญหาจบเนี้ยคือคุณจะต้องเช็คดูแล้วว่าคุณจะโทรออกซิมไหนเป็น default อันนี้จบนะครับโอเค แต่ถ้าเกิดมี Miss call มาเป็นยังไงล่ะ ก็จะเป็นรูปของคนที่ได้รับ Miss call ที่โทรมาหาเราเนี่ยแหละครับ แล้วก็ Miss call มา แล้วก็มันจะมี choice ว่าเราจะ call ไหมหรือจะสร้าง reminder อันนี้ผมชื่นชมเลยนะว่าคิดมาดีมาก เพราะว่าผมก็เป็นคนที่บางครั้งก็ลืมในการติดต่อกลับ เพราะบางทีโทรศัพท์เข้ามาค่อนข้างจะเยอะนะครับ สมมติว่าคุยจบแล้วอ่ะเอ๊ะอันนี้ด่วนกว่าอ่ะเดี๋ยวอันนี้ส่วนตัวนะเดี๋ยวขอนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวโทรกลับนะเออไม่งั้นคนรอเขาจะโกรธเอาได้เนาะก็ create reminder หรือว่ากด more ซึ่ง more ก็จะมี choice ครับว่าอ่าว่าจะเป็นเรียกว่าอะไรนะ edit time ยังไงนะครับ ในเรื่องของการเซตอันนี้ก็เป็นอีก choice หนึ่งเนาะอันนี้แล้วแต่คนที่จะใช้เลย ต่อมาก็เรียกว่า voice recorder ก็คือตัวบันทึกเสียง ซึ่งบันทึกเสียงเนี่ยผมก็บอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ แต่มันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นนิดนึงสำหรับเจ้า Galaxy Watch สี่ เพราะว่า Samsung จะมีเรียกว่าฟีเจอร์ครับในการการอัดเสียงเนาะซึ่งมันสามารถจะ sync มาได้ครับว่าอะไรยังไงเนาะว่าจะเป็นโหมดไหน ซึ่งลักษณะของการอัดเสียงเนี่ยจะเป็นรูปตัวนี้นะครับโอเค อันนี้จะเป็นโหมด Standard เนาะซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าเนี่ยรายการอัดเสียงก่อนหน้านี้นะครับ Standard เราเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหมอลองดูเนี่ยครับ Speech to Text ก็ได้ สอง โหมดนะ ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าโอเค แล้วก็เขาจะมีตัวเรียกว่าตัว speaker แล้วก็ตัวไมโครโฟนในตัวนะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับอ่ะเข้าแอปนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ไมโครโฟน ลองอัดเสียงครับ Samsung Galaxy Watch สี่ ครับ ได้ยินไหมครับ ลองอัดเสียงครับ Samsung Galaxy Watch สี่ ครับ ได้ยินไหมครับ เป็นยังไงบ้างครับ เสียงโอเคไหมอ่ะลองฟังอีกรอบนึงครับ ลองอัดเสียงครับ Samsung Galaxy Watch สี่ ครับ ได้ยินไหมครับ ซึ่งอันนี้ครับมันจะซิงก์กับมือถือเรานะครับ แล้วก็จะเก็บใน storage มือถือเรา ซึ่งผมมองว่าตัวนี้เจ๋งนะ เพราะว่าหลายๆครั้งอ่ะเรามากดในมือถืออ่ะมันไม่สะดวก เพราะว่าตำแหน่งการวางเนาะ แต่นี้ข้อมือผมไม่ได้สนับสนุนการอัดเสียงในห้องประชุมนะครับ เพราะว่ามันไม่ดีนะครับ อันนี้กรณีที่แบบฉุกเฉินจริงๆ หรือจำเป็นจะต้องใช้อะไร หรือว่าเราอยากจะพูดกับใครเนาะ หรือว่าอยากจะส่งอะไรด่วนก็อัดเสียงแล้วก็ส่งไปก็ได้ อันนี้ก็สะดวกดีครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวสุดท้ายคือ Google Maps ซึ่ง Maps นะครับมันจะมีในนาฬิกาอยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมจะ insert ภาพให้ดูนะครับ ก็คร่าวๆนะครับ Map ก็คือแอปเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปแล้วก็มันก็จะ search ว่าเราอยู่ไหนใช่ไหมครับ คราวนี้เราก็สามารถจะหาได้ว่าเราจะไปที่ไหน สมมุติเราบอกว่าไปรุ้งคาแคร์แล้วกันปึ๊บ เขาก็จะถามว่าเราจะไปโดยอะไรนะครับ ซึ่งลักษณะตัวนี้มันก็จะมึนๆนิดนึง อันนี้เป็นเรื่องของ โอ เอส เลยนะ เพราะว่ามันจะมีการเชื่อมต่อกับเจ้ามือถือใช่ไหมครับ ก็จะเป็น Channel ในการเลือกนะครับ ว่าจะเป็นอ่ารถเดินหรือว่าอะไรนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็จะทำการกดเลือกครับ ก็เมื่อกี้มันตัดเข้าไปในตัวเรียกว่าตัว Maps เนาะ เดี๋ยว insert ภาพต่อเลยครับ ก็พอเราทราบตำแหน่งปัจจุบันแล้วเนี่ยครับ ก็จะเห็นว่าเราอยู่ตรงไหนใช่ไหมครับ ต่อมามันก็จะเรียกว่าโชว์เป็นเส้นทางนะครับว่ากี่เมตรเลี้ยวซ้าย แต่ว่าความพิเศษของเจ้า Watch สี่เนี่ยคือมันสามารถที่จะเตือนเราได้ผมว่าโอเคกว่าใน Google Maps นะ Google Maps เนี่ยอารมณ์ว่าคุณจะต้องดูว่ามันกี่เมตรเลี้ยวอะไรใช่ไหม ซึ่งคุณจะต้องฟังเสียงใช่ไหมครับ ถ้าคุณใช้มือถือเนาะ แต่อันเนี้ยมันขึ้นแล้วคุณสามารถเหลือบตามองได้ ผมไม่สนับสนุนว่าขับรถแล้วให้ดูนาฬิกาข้อมือนะ แต่ว่ามันมันยกมานิดนึงได้อะเวลาคุณจับพวงมาลัยอะนึกออกใช่ไหมครับ แล้วก็มันก็จะบอกว่า ห้าสิบ เมตรเลี้ยวซ้ายเนาะ แล้วก็ตรงอะไรยังไงต่ออะไร คือข้อความที่อยู่ตรงนี้ผมมองว่าเคลียร์ แล้วก็มันบอกไปถึงสอง step นะครับ แล้วก็ถึงกี่โมงอะไรไง ผมมองว่า enough แล้วก็มันพอแล้วจริงๆนะ เออ กับ กับการนำทางระดับนี้นะ ผมว่ามันดีกว่าการใช้เสียงทั่วๆไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ขอชื่นชมเนาะการพัฒนาแอปพลิเคชันที่ค่อนข้างจะดีขึ้น ก็เป็น สี่ แอปตัวอย่างที่เราอยากจะนำเสนอกันครับว่า Watch สี่ เนี่ยมันจะทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็แอปทั้งหลายเนี่ยเราควรจะลงแอปไหนดี มันจะเกิดประโยชน์อะไรกับเราบ้างนะครับ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะ เออ เพราะบางแอปเนี่ยก็จะมีสิทธิ์แตกต่างกันอย่างกล้องถ่ายรูปเนี่ย กล้องมันไม่ได้ถ่ายตลอดเวลานะ แล้วกล้องมันทำตัวเป็นแค่ชัตเตอร์นะครับซึ่งตอนนี้ผมถ่ายวิดีโออยู่นะ ผมเข้าไม่ได้ มันสามารถที่จะถ่ายภาพสดอะจากตัวมือกล้องมือถืออะขึ้นมาบนนาฬิกาได้ แล้วคุณกดชัตเตอร์ได้ อันนี้เจ๋งนะ เพราะว่าเรื่องอื่นๆเนี่ยที่ผมเคยใช้มาคือทำตัวเป็นชัตเตอร์อย่างเดียวนะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้มีอัปเดตหรือยังนะ อันนี้ก็เท่าที่ทราบนะครับ แล้วก็แกลเลอรี่ก็จะเป็นแกลเลอรี่ในการ capture หน้าจอนาฬิกาเท่านั้นนะครับ ไม่เอาภาพลงมาได้นะ จะมีข้อจำกัดอยู่เหมือนกันครับ ก็ต้องลองเล่นดูครับ แต่ผมมองว่าเออมันยังไงดีอะมันได้ระดับนี้ก็เพียงพอแล้วอะครับ คิดว่าต่อๆไปเนี่ย Wear โอ เอส ของ Google น่าจะพัฒนามากขึ้น แล้วก็น่าจะตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ